ผม
ไปดูเรื่องที่เกริ่นไว้นะครับเรื่องของอัยการสั่งไม่ฟ้องนะครับนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือว่าบอสนะครับ ทายาทบริษัทเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อดังในทุกข้อกล่าวหานะครับนี่ฮะ เป็นรายงานข่าวอ้างจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ CNN นะครับระบุว่า มีการอ้างคำให้สัมภาษณ์ของพันตำรวจเอกสัมพันธ์เหลืองสัจกุลนะครับผู้กำกับการสน.ทองหล่อนะครับระบุว่าทางตำรวจได้รับแจ้งจากสำนักงานอัยการเรื่องการตัดสินใจไม่สั่งฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยานะครับเมื่อที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งเรื่องนี้ต่อนายวรยุทธ์และเพิกถอนหมายจับแล้วครับนี่ฮะ CNN ยังเห็นเนื้อหาในจดหมายที่สน.ทองหล่อส่งไปยังบ้านของนายวรยุทธ์ในกรุงเทพมหานครด้วยนะครับโดยเนื้อความในจดหมายระบุว่าสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับมีคำสั่งไม่ฟ้องดำเนินคดีนายวรยุทธ์อยู่วิทยาในทุกข้อกล่าวหาและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ไม่คัดค้านคำสั่งของอัยการด้วยเจ้าที่สอบสวนได้ขออนุมัติศาลเพิกถอนหมายจับแล้วฮะแล้วตอนนี้เนี่ย นายบอสเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
อืม
ทีนี้ก็สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้แล้ว
อืม
นะครับโอ้โหประเด็นนี้นี่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่า สังคมเนี่ยให้ความสนใจนะครับเหตุเรื่องนี้นะฮะย้อนไปคร่าวๆเกิดตั้งแต่ปี 55 ครับ
ครับ
8 ปีที่แล้วครับ นายวรยุทธ์เนี่ยนะขับรถนะเฟอร์รารี่นะครับชนดาบตำรวจวิเชียรนะครับกันประเสริฐนะฮะเป็นตำรวจผบ.หมู่ป้องกันและปราบปรามสน.ทองหล่อนะครับขับชนแล้วลากไปไกล หลายสิบเมตรฮะ
อืม
นะครับไม่ใช่ชนแล้วก็ตายทันทีนะฮะ
ครับ
คือลากไปด้วยฮะช่วงประมาณเช้ามืดนะฮะลากไปด้วยนะครับแล้วก็หนี
อืม
ตำรวจก็ตามไปโดยตามจาก อะไรอะคราบน้ำมันเครื่อง
โอ้โหมันตามได้อยู่แล้วใช่ไหมเออ
ตามไปจนถึงหน้าบ้านฮะ
อ่า
คือเลี้ยวไปตรงไหนก็ไปได้หมดเพราะมันรั่วไปเป็นทางเลย
อ่าครับ
นะครับแล้วสุดท้ายก็ไปหยุดอยู่ที่บ้านของ นั่นแหละ นายวรยุทธ์นี่แหละเป็นเรียกว่าเป็นคฤหาสน์เลยอะแถวแถวสุขุมวิท
อืม
นั่นแหละฮะนี่ฮะจนเป็นเรื่องตอนนั้นเนี่ยถูกตั้งข้อกล่าวหานะครับขับรถ ขณะมึนเมานะครับขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและไม่หยุดรถให้ความช่วยเหลือผู้ถูกชน หลายข้อหาด้วยกันก่อนหน้านี้ทุกข้อกล่าวหานะครับเรียกว่า หมดอายุความ
ครับ
ไปทั้งหมดนะครับเหลืออยู่ข้อหาเดียวนะครับก็คือขับรถโดยประมาทเป็นอื่นให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย จะหมดอายุความในปี ในอีกหลายปีนะครับอีก7ปีนะรู้สึกว่าจะหมดปี 70 นะครับแต่ปรากฏว่า
อืม
อัยการกลับทำ อะไรบอกว่าสำนวนของตำรวจที่ส่งไปเนี่ย ไม่รอบคอบไม่รัดกุม
อืม
นี่ฮะไม่รัดกุมก็เลยสั่งไม่ฟ้องประเด็นก็คือว่าทางตำรวจเนี่ย หมายถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโดยผบ.ตร.เนี่ยก็ไม่ได้คัดค้านด้วย
เออ
โอ้โหเรื่องนี้นี่ถ้านามสกุล โทนุสิทธิ์ หรือว่านามสกุลมิ่งขวัญอย่างนี้นะติดคุกแต่วันแรกเลยฮะ
คือจริงๆประเด็นวันเนี้ย ทั้งอัยการแล้วก็ทางตำรวจเนี่ยต้องออกมาชี้แจงนะ
ใช่ไง
ใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะท้ายสุดเนี่ย มันก็ อาจจะไปโยงกับเรื่องชุมนุมด้วยซ้ำถ้าเกิดคนที่ไม่พอใจไปเป็นแนวร่วมให้เขาอีก
ใช่ไง
อืม
อย่างที่บอกไงว่าความยุติธรรมมันไม่เท่าเทียมกันจริงๆอ่ะ
อืม
คนที่ อันนี้อะไรฮะกำลังแถลงอยู่อ๋อนี่ฮะล่าสุดนะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับโฆษกตร.นะครับกำลังแถลงคดีนี้เลยประเด็นปัญหาว่าทำไมตำรวจเนี่ยถึงไม่คัดค้านที่อัยการเนี่ยสั่งไม่ฟ้อง
อ่า อ่า
นะครับแล้วทำไมไม่ทำสำนวน ให้มารัดกุม
ครับ
ไอ้คดีขับรถคนตายเนี่ยมันธรรมดาธรรมดามากนะฮะมันไม่ได้มีอะไร
อืมอืม
พิเศษเลย
อืม
นะครับแล้วยิ่งโอ้โหเป็นตำรวจเลยนะเป็นลูกน้องของตัวเองนะแล้วก็ มันชนเนี่ยขนาดชนแล้วหยุดรถให้ความช่วยเหลือเนี่ยบางคนเนี่ยยังติดคุกเลยนะ
ใช่ใช่
คุณเก่งฮะอันนี้คือลากไปไกลนะลากศพไปไกลด้วยแล้วก็หนีเข้าบ้านอ่ะ
ต้องดูสำนวนเพราะว่าโดยเซนส์จริงๆเนี่ยถ้าเกิดฆ่าคนตายโดยประมาทเนี่ยมันควรคดีมันควรจะเข้าไปถึงศาลไงเออแต่นี้มันก็แปลกอยู่พอสมควร อืม
นี่ฮะสังคมเนี่ยจับตามองอย่างมากนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับว่า กระบวนการยุติธรรมเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้กับ ทุกคนหรือเปล่า
ใช่เนี่ย มันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งคุกมีไว้ขังคนจนใช่ไหม
นี่ ไง double standard 2มาตรฐานนะครับนี่ฮะ
อืม
เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะมาเล่าให้ฟังทีก็แล้วกันนะครับว่าทางตำรวจเนี่ย ชี้แจงว่ายังไงนะครับแต่เห็นว่าเมื่อเช้านะฮะ
อืม
เมื่อเช้านี้มีตำรวจ เป็นผู้รองผู้กำกับนะฮะสน.ทองหล่อนะครับพูดถึงเรื่องนี้นะฮะผมหาข่าวผมไม่เจอแล้ว ไหนวะอันนี้นี่ พันตำรวจโทธนาวุฒิสงวนสุขนะครับรองผู้กำกับการสอบสวนทน.ทองหล่อฮะผมอ่านนะฮะมีอยู่4บรรทัด
อืม
อ่านคำให้สัมภาษณ์ของทางรองธนาวุฒิไป ไม่อ่านซะดีกว่า
<laughs> ยังไง
คือเหมือนไม่มีอะไรฮะเหมือนไม่มีอะไร
<laughs> อ่านหน่อยแล้วกัน อ๋อเหรอ
บอกเงี้ยบอกว่า กรณีอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยา ผมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนของสน.ทองหล่อดังนั้นจึงต้องลงนามในเอกสารดังกล่าวซึ่งเป็นขั้นตอนของกฎหมายคดีที่เกิดขึ้นนี้ผมไม่ได้ทำสำนวนตั้งแต่ต้น อย่างไรก็ดีเมื่ออัยการมีคำสั่งมาแบบนี้ทางตำรวจจะต้องเป็นคนลงนามแจ้งให้ทราบว่าคดีเป็นอันยุติแล้วตามขั้นตอนปกติเสมือนเป็นไปรษณีย์แจ้งข่าวเท่านั้น ตอนนี้เท่ากับว่านายวรยุทธ์ไม่ได้ถูกฟ้องคดีเป็นผู้ต้องหาแล้วก็สามารถเดินทางกลับประเทศไทยได้ตามปกติ
อ่า
เอาสิ นี่ตำรวจเป็นแค่ไปรษณีย์แจ้งข่าวเท่านั้น
อืม
เขาก็มาก็ว่ากันไปนี่ฮะ เดี๋ยวคดีนี้นะฮะน่าจะ เป็นอีกหนึ่งที่คึกโครมพอสมควรนะครับว่า
ครับ
ทำคดีมาเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ8 ปีแล้วอ่ะ
อืม
ตั้งแต่ปี5คุณเก่งตอนนี้63เนี่ยฮะ
อืม
สุดท้ายก็ ผู้ก่อเหตุนะที่ก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยแม้ว่าจะประมาทอะไรก็ตามแต่นะฮะไม่ได้ถูกดำเนินคดีนะครับ
กระบวนการมันช้ามากนะ8 ปีโอ้โหแสดงว่าเขาแบบเขาดึงกันสุดฤทธิ์เลยอะทางเทคนิคอะนะ ขยายขอเพิ่มพยานขอเลื่อนการสอบปากคำอะไรว่าไปอืม
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ค่อยอยู่กรุงเทพไม่ค่อยอยู่ประเทศไทย
อืม
อยู่ อาหรับเอมิเรตส์บ้างอยู่อังกฤษบ้างนะทำให้หลายสำนวนหลายคดีเนี่ยอายุความมันขาดไปนะมีอายุความ5ปีเนี่ยมันก็ขาดไปขาดไปนะฮะเหลืออันสุดท้ายเนี่ย7ปีอ่ะยังเหลืออีก7ปีนะอายุความจะขาดปี70เนี่ยนะครับจะหมดอายุความเนี่ยสุดท้ายก็อัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ อืม อืมครับ อืม